เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะ มาดูการขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยพลังในเรื่องของวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ พลังอวขับเคลื่อนประเทศไทยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะทางศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวระหว่างการปาฐกถาพิเศษเรื่อง COVID-19 พลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยวิจัยและนวัตกรรมในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นที่จะทำให้ไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือ สิบหก ปีข้างหน้านี้นะคะเพื่อให้คนรุ่นหลังมีคุณภาพชีวิตที่ดีนำประเทศไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงโดยไม่ต้องพึ่งพิงจากแรงงานราคาถูกทรัพยากรธรรมชาติหรือพืชผลทางการเกษตรเท่านั้นแต่ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมควบคู่ไปด้วยเพื่อเกิดประโยชน์และทำให้สินค้าบริการมีมูลค่าสูงขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าค่ะ
ครับ ดร.อเนกบอกด้วยนะครับว่าตั้งแต่วิกฤต COVID-19 งานวิจัยสามารถตอบโจทย์ประเทศไทยได้เป็นอย่างดี พร้อมเห็นช่องทางการทำธุรกิจแบบที่ประเทศพัฒนาแล้ว โดยเฉพาะการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เช่น วัคซีนสัญชาติไทยที่กำลังจะสำเร็จห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบ หน้ากากความดันบวกชุด พี พี อี เป็นต้นนะครับ นักวิจัยไทยผลิตได้ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งในห้าส่วนหรือว่า หนึ่งในสิบ ส่วนของราคาที่ขายอยู่ในตลาดโลกนะครับจึงสามารถพัฒนาเป็นธุรกิจที่สร้างผลผลิตและบริการที่สำคัญได้นะครับ ดังนั้นการพัฒนาต้องทำแบบสองขาก็คือการทำวิจัยและนวัตกรรมควบคู่ไปกับการทำเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ที่มีมูลค่าสูงนะครับ เช่นการท่องเที่ยวเป็นต้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ละเลยการศึกษานะครับ ไม่ละเลยอดีตหรือประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อผสานกับอดีตของกระแสโลกโลกาภิวัตน์ไปสู่อนาคตนะครับโดยประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์เข้าด้วยกัน ดังนั้นต้องร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนประเทศสู่การพัฒนาภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ
ค่ะซึ่งมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นถือเป็นปีที่ สิบหก นะคะ จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ นี้นะคะ ที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ประกอบไปด้วยภาคนิทรรศการ ห้าร้อยหกสิบ ผลงานจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน่วยงาน และภาคการประชุมสัมมนาใน หนึ่งร้อยห้า หัวข้อเรื่อง กิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกจำนวนมากค่ะ